สวัสดีครับมาแนะนำวิธีการวิดพื้นเอาอกบนอกกลางและอกล่างนะครับโดยสามท่าโดนๆมาดูกันครับ ท่าแรกนะครับอกบนนะครับหาอุปกรณ์ต่างระดับกับขามาวางไว้ สูงประมาณศอกหนึ่งนะครับ เอาขาไปพาดบนอุปกรณ์ พยายามเช็คนะครับข้อกับหัวไหล่ในแนวตรงนะครับ ประมาณนี้ วิดลงอย่างช้าๆ หน้าไม่เชิดขึ้นนะก็ ตูดไม่แอนขึ้นนะครับ พยายามโฟกัสที่แกนกลาง หน้าอก แล้วก็ดันไหล่ให้สุดนะครับ อ่าประมาณนี้ครับนี่เป็นท่าอกบนนะครับอกกลาง วางอุปกรณ์ธรรมดานะครับ เหยียดขาออกมา ประมาณนี้แล้วก็วิดลงอย่างช้าๆ โฟกัสให้ตรงจุดนะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยอกล่างครับอกล่างก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ว่าใช้ปลายเท้าตัวเองนะครับงัดตัวมาข้างหน้าแขนจะรู้สึกว่างอไปข้างหน้านะครับแล้วก็วิดลง แขนจะรู้สึกว่างอไปข้างหน้าครับ นี่นะครับเป็นสามท่าที่เกี่ยวกับอกนะครับอกบนอกกลางและอกล่างนะครับลองฝึกกันดูแบบนี้นะครับถ้าคุณแข็งแรงแล้วก็เพิ่มจำนวนตามความต้องการตัวเองนะครับอันนี้เท่ากันหนึ่งเซตพักประมาณสามสิบวิก็ทำใหม่สักห้าเซตหรือสิบเซตนะครับคุณก็จะมีอกที่สมบูรณ์ครับผมลองฝึกกันดูครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการวิดพื้นเอาอกบนอกกลางและอกล่างในสามท่าแบบโดนๆตามฉบับแบบบ้านๆนะครับ ท่าอกบนนะครับเราก็หาอุปกรณ์ต่างระดับมาวางไว้ เอาขาประพาดไว้ข้างบนนะครับ พยายามเช็คนะครับข้อกับหัวไหล่ในแนวตรงนะครับห้ามเอ็นไปข้างหน้าแล้วก็เอ็นมาข้างหลังนะครับประมาณนี้ เกร็งที่แกนกลางเยอะๆวิดลง หนึ่งโฟกัสอย่างช้าๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับอกกลางนะครับอกกลางก็คือปกติเหมือนเดิม เหยียดขาให้สุดแขนตรงในแนวเดียวกันนะครับ วิดลงอย่างช้าๆพยายามโฟกัสที่แกนกลางนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้ครับ อกล่างนะครับวิธีการวิดพื้นเอาอกล่างนะครับ แขนต้องงอไปข้างหน้าเยอะๆนะครับ การงอไปข้างหน้านะครับถ้าเป็นแบบนี้จะรู้สึกว่าเจ็บที่ข้อเพราะฉะนั้น ให้วางมือเฉียงไว้นิดหนึ่ง ประมาณนี้ เกร็งที่ปลายเท้า งัด ให้ตัวเองมาข้างหน้าเยอะๆแขนจะเอ็นมาข้างหน้าเยอะๆแล้วก็วิดลง หนึ่งยิ่งเอ็นเยอะยิ่งดีนะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับการวิดพื้นเอาอกบนอกกลางอกล่างนะครับแบบบ้านๆนะครับลองฝึกกันดูแบบนี้นะครับถ้าแข็งแรงแล้วคุณก็เพิ่มจำนวนตามความต้องการนะครับจะมีอกที่สวยนูนและสมบูรณ์ที่สุดขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับทางระดับ เอาขาไปวางไว้ข้างบนอุปกรณ์ครับ วางแขนให้พอดีพยายามดูที่ข้อกับหัวไหล่ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็วิดลงอย่างช้าๆลงให้สุดนะครับ โฟกัส ที่แกนกลาง หน้าไม่เชิดขึ้น ก้นไม่ลอยนะครับ นี่เลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับจบแล้วอ่าจบแล้วครับขอบคุณครับ